ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เวเนโต ที่สวนผึ้งเหมือนเดิมนะคะ มันอยู่ใกล้กันนะ เดี๋ยวเราเข้าไปในเวเนโตกันเลย ไปกันค่ะนี่คือป้าย มีสีมิติด้วยนะ ภารกิจแรกที่เราจะทำนั่นก็คือไปจ่ายตังค์กันก่อนเพราะตอนนี้ค่าเข้าเสียตังค์หลายบาทมากเลยค่ะตามมาค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่ข้างหน้าทางเข้าของเวเนโตแล้วนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีหลายอย่างมากเลยนะคะนี่ จ้า นี่คือแพะ นะคะแพะนะคะ แพะป้า นี่ค่ะเราอยู่ที่หน้าประตูทางเข้าก็จะมีแสดงบอร์ดนะคะ มีสี่มิติกับให้อาหารนะคะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในก็จะลึกลับ ทุกคนเงียบๆก่อนนะ อุ้ยได้ยินเสียงน้ำตกเลยเพราะตอนนี้เราอยู่ใกล้น้ำตกมาก ที่นี่ค่ะก็จะมีม้าแคระ บ้านปลาคาร์ฟฟาร์มกระต่ายแล้วก็ฟาร์มซีบราแล้วก็มีกาแฟบวกอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ฟาร์มกระต่ายกันก่อนดีกว่านะคะ ไปกันเลยค่ะฟาร์มกระต่ายอยู่ไหนอ๋อมันอยู่นี่ ฟาร์มกระต่าย ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปฟาร์มม้าแคระนี่นั่นนะ ตอนนี้เราอยู่ที่แคนโกราอันก็ได้ดูกลางหน่อย วัดดีพักพวกเราคือแคนโกรา เราก็คือแคนโกรา นี่มันใครที่เราไปดีกว่านะ โอ้สวยจังเลยไม่คุยคุย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ม้าแคระเมื่อกี้น้องนะคะเอาหัวมาทางนี้ แล้วก็มีอยู่สามน่าจะสามตัวนะรวมมันนั้นด้วย ดี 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 ดีมนุษย์ ช่วยไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอากล้องก็จะกินกล้องอย่างเดียวเลย ทุกคนรู้ไหมนี้นะคะเพื่อนๆทุกคนเราให้อาหารปลามันจะเป็นสีเขียวดูน้องเมื่อกี้เราเพิ่งให้น้องมาเพียบโอ้ยโอ้ยโอ้ยช้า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 ประชาชนไปทำน้องมา โอ้ยลงไปเอาไป ไปทางนู้นเลย โอ้โห ไปนู่นแล้วไปไปไป ทุกคนสนุกอ่ะ เร็วมากอ่ะ ไปไปไป โอ้ย ทุกคน ตอนนี้ค่ะได้อยู่มาดูหงส์ขาวค่ะ นี่มันมาแล้วมันจะมากินปลาหรือเปล่านะ นี่ปลากลัวไม่ทุกตัว
เขายังว่ายน้ำ
ตอนนี้นะคะเรามีเงินทั้งหมดไม่รู้กี่บาทนี่แล้วก็มีบัตรนะคะเดี๋ยวเข้าไปซื้อไอติมกันเลยดีกว่า
ขอบัตรค่ะ เอารสอะไรดีคะ
เอา ช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลตนะคะเพิ่มเงิน69 บาทค่ะ
ให้ลูกอีกใบหนึ่ง
นี่นะขอนี้เลย
นี่ค่ะ
อันนี้ไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราตังทอนนะคะ
เรียนค่ะนะคะทุกคนน่ากินมาก คนได้ไอศครีม เหมือนไอศครีมอะไรสักอย่าง ที่สั่งเป็นช็อกโกแลตนะคะเขาจะมีวานิลลากับช็อกโกแลตครึ่งนึง นี่มากินเลย
คำแรกไม่รู้รส คำสองเป็นไง
รู้รส
อร่อย
อร่อยดีนะทุกคน ก็อร่อย โอ้ทุกคนคืออากาศตอนนี้ร้อนมากแล้วเขามีที่ปั่นจักรยานใช่ไหมเป็นแบบปั่นในน้ำอ่ะ แต่ว่า ต้องปั่นตอนเย็นเพราะตอนนี้แดดมันร้อนมันเป็นตอนบ่ายไง มันไปด้วยพูดไปด้วย ก็เลยดีนะทุกคนทุกคนมาซื้อได้นะโอเค งอตัวไปกินกันนะคะบ๊ายบาย โบเบโบเบ ไปลงลงลงพอแล้วแบ่งเพื่อนบ้างดิอ่ะตัวนี้มาตัวนี้มา อ่ะตัวกินกินกิน ลงไปเดี๋ยวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ตัวเล็กจิ๋ว
ว่าจะเหยียบจริงๆ นายดูหัวตั้งนั่นนี่ ไม่มีแล้วนู่นนี่นี่นี่
อันจิกน้องเต็มเลยเนี่ยแผลเต็มตัวเลย
โอ๊ย ไม่มี
ไป ถ้าอยากกินห้ามกัด ลงไปก่อน ลงไปเดี๋ยวให้ลงไปเลย โบเบแล้ว หมดแล้ว
ถือไว้ให้เขากัด
ตอนนี้ใครจะกินตอนนี้ใครจะกินอ่ะจะกินไปหมดแล้ว
เอาไปคืนพี่เขา
อ๋อมันยังตาม มันยังตามน้องอยู่อ่ะอยากลูบอ่ะ เนี่ยค่ะทุกคนเราอยู่ที่บ้านหอมเทียนเย่เดี๋ยวเราเข้าไปทำเทียนกันด้วยนะ ไปกันเลยค่ะทุกคนไปดูกัน ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านหอมเทียนนะคะทุกคนที่นี่เขาก็มีเทียนขายด้วยไม่รู้ว่าเขารับ เขาให้ทำหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ค่ะจะมาดูแยกกันกันนะคะไปดูกันว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้าไปเพื่อน ตอนนี้ค่ะเราก็มาที่ทำเทียนนะคะค่ะจะเขียนไปว่าทำเทียนทุกคนก็เดินเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็มานั่งรอพี่ขนาดพี่ก็จะให้มาเป็นอย่างนี
หนูเอาสีชม้พูนะคะ
ได้ค่ะ พี่เขาก็จะถามสีนะแล้วสีชมพูก็ได้ สีอะไรก็ได้หมดอะทุกคนนี่ เบ้เบ้เบ้
มันนอนก็ยังเปิดไม่ได้เลยค่ะ ฟังพี่อธิบายแป๊บนึงนะคะ เอามือจุ่มน้ำเย็นนะคะ ก่อนทำเทียนทุกครั้งเนี่ยต้องเอามือจุ่มน้ำเย็นนะคะ วิธีทำนะคะ หยิบมาหนึ่งก้อนค่ะ แตะแล้วก็ใช้ปลายเล็บจิกเลยค่ะ
อืม
แล้วมันก็จะเป็นขนฟูๆแบบนี้ พอทำได้ประมาณสักนิดนึงเนี่ยให้หนูเอาแช่น้ำนะคะ นับ1 ถึง 10ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะ
เก่งมากค่ะ พอเอาขึ้นมาแล้วเนี่ยตัวมันก็จะแข็งใช่ไหมคะหนูถ้าเกิดหนูอยากให้ขนฟูกว่านี้เนี่ยหนูทาทับได้เลย แล้วก็ เว้นการจับหูหัวแล้วก็ขานะคะ เพราะว่ามันเป็นเทียมเหมือนกันนะอาจจะหักได้นะคะ ลองดูค่ะ ถ้าทำเสร็จแล้วแจ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางเติมตาให้ค่ะ
โอ้ร้อนมากเลย
แล้วก็ไปใส่น้ำ
ครับทำไปจุ่มน้ำไปเรื่อยๆครับเอามือจุ่มน้ำตอนแตะเทียนได้นิดนึงแล้วเอาเทียนไปจุ่มน้ำด้วยนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอาไปจุ่ม แม่ไปกดให้หนูกด แม่กดมันเป็นตัวพี่ ทุกคนคือเทียนร้อนอ่ะพี่เขาก็จะไปจุ่มน้ำร้อนอย่างเงี้ย อ่ะเสร็จแล้วเราก็มาจุ่มน้ำอ่ะไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้น้องแข็งเลยอุ้ย แต่ตรงนี้ตรงนี้ดีกว่าอย่ากดตรงนี้แรงนะพอเดี๋ยวเขาหักโอเคเอาเอาพอ 1 2 3 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
บอกไม่ลงที่สูง ไอ้ไม่ทำตาก่อนพี่ทำตาก่อนให้พี่ทำตาก่อน
ค่ะ ตอนนี้ทุกคนละค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนพี่เขาก็เต็มตา นี่คือตาน้องนี่คือตัวน้องหัวไม่ได้ตัดผมมาเป็นปีนี่แหละค่ะน้องก็จะเล็กๆนะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็จะได้แพะนี่
แกะ
แกะแกะแกะมันก็แพะนั่นแหละมันเหมือนมาก นี่ ขอตั้งชื่อว่าทุกคนบอกมานะว่าชื่ออะไร นี่ น่ารักไหมทุกคนเขาจะมีให้เลือกหลากหลายสีนะคะ ทุกคนสามารถมาเลือกได้นะ นี่ โอเคเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปตรงนู้นแล้วเราไปจุดชมวิวนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ไป ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สวนสัตว์เขาประทับช้างเย้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยมาเร็ว
ไปตรงนู้น
กินแล้วกินไหม เฮ้ย ไม่กิน
ไม่เอาแม่มั่ง อันนี้ล่ะอันนี้ชอบไหม
ชอบแม่ดึงออกมาให้มันเป็นอันนั้น แม่เอามาออกได้ปะ
ไม่ได้ถือไว้อย่างนั้นเลยเดี๋ยวโดนมันกัด
ทำไมมันเรียกกินของมือ
ไม่จะบีบหูดิ
เฮ้ยเจ้าเผาเจ้าเผา พอแล้วพอแล้ว2 2 3โอ้ยตัวอะไรอ่ะ
เสาไฟ
เอามาให้นะ แต่ว่านายเคยกินเรื่องนี้ อร่อยไหม กินเยอะๆเลยนะจะได้ตัวโตๆอ่ะตัวนี้บ้างตัวนี้บ้างอ่ะ พอนี่ไป ตัวนี้มันไม่แบ่งให้อ่ะ ตัวนี้ตัวนี้ด้วยตัวนี้อ่ะ อันนี้แบ่งหน่อย อันนี้
จิ้มเยอะๆสิเอาปลายเข้าไปเลย
เดี๋ยวกล้องพังเดี๋ยวกล้องพัง
โมโหแล้วนะ โมโหแล้วนะ ทำไหม
อันนี้